สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในเกมมีชื่อว่า Roblox ในด่าน โอ้ ใครจะถามได้เนี่ยโอ้โห เอ้าเราต้องผ่านเจ้าตัวนั้นไปนะฮะแล้วก็โผล่ไปทางนึงแล้วก็เจอพระจันทร์ นะไม่ใช่ พวกนาย พวกนายเป็นไรเนี่ยทำไม นี่คือ นี่คือการขัดข้อง ขอโทษนะฮะ ขอโทษนะเพื่อนฉันก็ต้อง เล่นอยู่พอดีอ่ะโอ้ยอย่าใครมาเบียดฉันอีกแล้วเนี่ย นั่นนั่นสิ โอ้ทุกผู้ชมครับ ตรงนี้การจราจรติดคันนะครับไม่ไปเลยรถคันนี้ไปสิงอนไปเลยเราเราจะได้ขับแล้วเว้ยได้ขับแล้ว เฮ้ยมาแย่งรถฉัน ไม่ดีเลยไอ้ขี้ขโมย ไปเองก็ได้เว้ยหนอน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  เฮ้ยตรงนี้โอ้ ไม่น่าถามแล้ววันนี้โอ้ ใครจะไปได้อ่ะ ผมเล่นแป๊บซี่ เอาเอาเอา สมพี่ เออตายคารถ โดนเสียค่าปรับแล้วก็ตาย เราไปกับคนผู้หญิงดีกว่าเรา ไปมันปลอดภัยดี จำชื่อชั่วหมอนี่ไว้ ไปแล้ว คานพิมพ์ คนไทยอย่างเราเนี่ยต้องทำให้ได้ เราต้องมาแย่เราต้องมานั่งโอ้โห โอ้โห ของผู้หญิงเป็นของของรถผู้หญิงมันเป็นรถพ่วงโอ้โหรถพ่วง แล้วไหนแล้วเธอจะมาเบียดเราทำไมวะ โอ้โหสามขั้นโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อ่า เนี่ยใครจะไปได้อ่ะด่านนี้คนเล่นเยอะ ไปไกลๆซะ ไปด้วยไปด้วยไปด้วยสิ โห พระเจ้า นั่งกันสี่คนขนาดนี้หนึ่งสองสามสี่คน นี่จะไปไหวเหรอเนี่ยโอ้โหพระเจ้า นายต้องรีบไปเลยนะไม่งั้นจะไม่ทันถึงโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำ นี่มันรถเป็ดไฟรถไฟ รถราง เฮ้คุณช่วยขับหน่อยสิ น่ารำคาญจริงเลยนี่จะไปถึงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ขับตามไม่ได้หยุดไม่ได้เลิกไม่ได้เลย หยุด ไม่ ไม่ เดี๋ยวคนหนึ่งก็ชนะพอดีโอ้โหขับเร็ว ขับเร็วอย่าขับเร็วสิเดี๋ยวรถไฟก็เดี๋ยวรถก็ตกรางแหละ เห็นไหมว่าแล้ว บอกแล้วอย่าขับเร็ว <laughs> ไม่มีใครรอเจ้าหมอนั่นไปดีกว่าเรานายไม่รอฉัน ไปดีกว่าเรา ให้มันอุปาขนาดนั้น อันนี้คือรถพ่วงนะฮะ ไหนอะรถพ่วงไม่มีสักคันเลยรถพ่วง รถพ่วง ไหนอะไม่เห็นมีรถพ่วง เป็ดบรรทุกพ่วงไม่เห็นมีสักคันเลย มาแล้ว อะไรวะ งง มาเร็วมาเร็วมาเร็วเราจะขับ รถรางจะขับความเร็วสูงประมาณสิบล้านเมตร เอ้ยอย่ามายุ่งเจ้าคนผู้หญิง ฉันจะพาเธอไปตะลุยลาก่อน ให้ให้เขาอยู่คนเดียวไปเลย <laughs> ให้เขาอยู่คนเดียวไม่ต้องไปสนใจอหย่างเลย กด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 จด จืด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  คนผู้หญิงยังไม่มาเลยเวลาคนผู้หญิงมาเดี๋ยวเรารอให้มันมาเลยช่องใคร ขบวนรถหนึ่งสามหกเฮ้ยเฮ้ยมา มาแย่ ชนรถพ่วงใครขับถอยหลังมาเฮ้ย ใจนาย เขาพูดว่าโอ้ เฮ้ยผู้หญิงไอ้ย สมหน้า นี่นายวางแผนฉันเหรอเว้ยสวนเราไปดีกว่า ไปแล้วนะ ทำไมรถรางของเรามาขับช้าจังเลยรถไฟ ขับเร็วเย่ได้ขับเร็วแล้วเว้ยให้มันอยู่คนเดียวไปเลย รถรางของเรามันมันเป็นรถเป็นพ่วงนะฮะ มันมีคนละ สามขั้นเองสี่ขั้นเด็กเพราะว่าเราอยู่ข้างหน้า เพราะว่าข้างหน้าเป็น หนึ่งสองสามสี่ มาแล้ว เดี๋ยวจอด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 ให้ให้ขัดของถึงสถานี จอด จอดสิ จอด ไม่จอดเหรอโอเคจอดแล้วไปเราขับต้องต้องขับเร็วไปเรื่อยๆถึงผู้หญิงจะตามเราไม่ทัน ไปแล้วนะครับเฮ้ยผู้หญิงมันใกล้เราเกินไปไหมเนี่ย พบอายเป็นแฟนทูลิงเกอร์กินพาคอมโอ้ พระเจ้า ผู้หญิง แกคิดว่าจะชนะฉันได้หรือ ขึ้นมาตามไม่ทันหรอก <laughs> เพราะว่ารถรางฉัน มีพ่วงแค่สี่ขั้นเอง โอ้ผู้หญิงก็จะถึงเราแล้วเราก็ต้องรีบซิ่งไปนะครับท่านผู้ชม มันจะมาแล้วผู้หญิง เราก็ต้อง เอาผู้หญิงจอดไม่เป็นไรเราก็จอดตามผู้หญิง โอเคแล้วก็เอาโคละ แม่ ขับไปเร็วๆสิผู้หญิงใกล้จะมาแล้วเนี่ย โอ้โห จะจราจรติดคัน เหมือนเราเคลื่อนมาบนที่สะพานโอ้พระเจ้าน้ำ เออรางเกือบทิ่มตาเราไปแล้วไม่ล่ะดีนะที่ตาไม่บอดนั่น ติดติดอยู่ตรงนั้นไม่ได้เรื่อง โอ้ my god เรามาสูงขั้นแล้วนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจอดรางจอดสิโอเค จอดเลย โอเค ไปเลยไปเลยไปเลยเราก็ต้องเอาให้เร็ว เย้เราชนะไอ้พวกนั้นมาได้แล้วเย้รถรางขับซิ่ง จราจรติดขัดอยู่ข้างล่าง สมหน้าฉันจะชนะ แบบเท่ๆเฮ้ยนั่นมันตัว นิ้ว นั่นมันตัวนิ้วมองหน้าอ้าไม่ ไม่ไม่ ดีนะที่รถรางเราไม่ตกนะเราก็อยู่ตรงนี้สักพักหนึ่ง <laughs> ติดอยู่ตรงนู้นไม่ได้เรื่อง ดูท่านผู้ชม ถอยหลัง <laughs> ไม่ได้ถอยหลังซะแล้วผู้หญิงเขาออกเกมไปแล้วไม่หลัก แต่ว่าไม่มีใครช่วยเราเลยเราเราติดอยู่เนี่ยเรากลัวตกเนี่ย เฮ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามให้รถลาคันนู้นด้วยนะครับมันก็จะถึงผมแล้วเนี่ย ไม่นะ ไม่สวยแล้ว ไม่ได้โทษไม่ได้เรื่องเลยนะ มา อะไรของนายเนี่ย ไปไม่ถึง ดูจราจรติดขัดอยู่ตรงนู้น ดู ดูให้ดีๆ